วัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็เป็นวันศุกร์นะครับ ที่จริงเราจะเรียนประวัติศาสตร์กันสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการเรียนในวิชาสังคมนะครับ ซึ่ง เราจะขอใช้วิชาประวัติศาสตร์ในการเรียนสังคมนะครับ ซึ่งสังคมเรายังมีเนื้อหาค่อนข้างที่เยอะนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 อยู่เรื่องพระไตรปิฎกและหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับ วันนี้เราจะ มาพูดถึงเกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หลักธรรมทางพระพุทธศาสนานั้นในระดับชั้นป.3 นะครับ มีด้วยกันหลายหลักธรรมนะ ส่วนใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวเรา นะทำความเข้าใจหลักธรรมที่นะ ส่งผลและเกิดประโยชน์ต่อเรานะ วันนี้นะครับเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับผลการเรียนรู้นะหรือตัวชี้วัดที่เราเรียนแล้วเราจะได้รับอะไรบ้าง วันนี้เราจะแสดงถึงความเคารพพระรัตนตรัยและปฏิบัติตามหลักธรรมโอวาท3นะครับ ในพระพุทธศาสนาหรือหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือนะ นั่นเองนะ จุดประสงค์ครับนักเรียนสามารถแสดงความเคารพ ทั้งพระรัตนตรัยนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามหลักโอวาท3ได้นะครับ นักเรียนสามารถแสดงออกถึงความศรัทธาของพระรัตนตรัยได้นะครับ และบอกถึงองค์ประกอบของโอวาท3ได้นั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ในหน่วยที่3ที่เกี่ยวกับหลักธรรมนะคำสอน ของพระพุทธเจ้าศาสดาของศาสนาพุทธนั่นเองนะครับ เรามาดูกันเลยครับ เริ่มแรกพระรัตนตรัยพระรัตนตรัยนะครับ แก้วอันประเสริฐ3ประการนะความหมายที่แยกความหมายออกมานะครับ พระก็คือประเสริฐนะครับ รัตนะคืออัญมณีในที่นี้เขาให้ความหมายคือแก้วนะครับ แล้วก็ไตรนะก็คือ3ก็รวมกันก็คือแก้วอันประเสริฐ3ประการนั่นเองนะครับ แก้วอันประเสริฐ3ประการมีอะไรบ้าง อันแรกก็คือพระพุทธครับ พระพุทธก็คือพระพุทธเจ้า พระธรรมก็คือหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาคือพระไตรปิฎกคัมภีร์นั่นเองนะครับ แล้วก็พระสงฆ์ผู้สืบทอดหรือการนำหลักคำสอน ในการเผยแพร่และคำสั่งสอนในการใช้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ เป็นต้นนะ อันนี้ก็คือความหมายแก้วอันประเสริฐ3ประการนะพระรัตนตรัยประกอบด้วยพระพุทธครับ พระพุทธก็คือพระพุทธเจ้านะศาสดาของพระศาสนาพุทธนั่นเองนะ ศาสดาของพระพุทธศาสนานะครับ พระพุทธเจ้านั้นนะเป็นหรือเราพระนามเดิมก็คือเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ เป็นเจ้าชายนะครับ ได้ตรัสรู้ในหลักธรรมอริยสัจสี่นะครับ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะแล้วก็ได้เผยแพร่พระพุทธศาสนาโดยการปฐมเทศนาแก่ ปัจจวัคคีย์ทั้ง5นะครับ แล้วก็ นะได้อุปสมบทพระนะพุทธสาวกหลายพระองค์นะครับ ในการเผยแพร่เป็นหลักธรรมคำสอนในทุกหัวระแห่งของโลกนะทำให้ทุกคนในโลกนั้นนับถือ พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกนะเพราะว่าแล้วก็ให้วันวิสาขบูชานั้นเป็น เหมือนคล้ายๆกับวันศาสนาโลกเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเลยนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นภาพเกี่ยวกับการตรัสรู้นะการประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะแล้วก็มีการเทศนาการ เดินนะครับโปรดสัตว์นะอะไรต่างๆนะเผยแพร่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือพระธรรมครับพระธรรมคือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะในที่นี้ก็คือคัมภีร์พระไตรปิฎกนั่นเองนะคัมภีร์พระไตรปิฎกนั้นก็สามารถแบ่งออกเป็น3บันนะซึ่งเราก็เรียนกันไปในชั่วโมงที่แล้วแล้วนะครับก็คือพระวินัยปิฎกนะพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎกนั่นเองส่วนใหญ่ก็จะเน้นอยู่ในพระวินัยปิฎกนะครับเพราะพระวินัยปิฎกนั้นเป็นข้อบังคับข้อปฏิบัตินะของพระวินัยนั่นเองนะครับ นะพระธรรมก็คือหลักธรรมคำสอนนะเพื่อเป็นแนวทางในการที่ปฏิบัติในการสืบทอดกันมาเป็น หลักคำสอนที่ พุทธศาสนิกชนนะควรนำไปปฏิบัติในการประพฤติในแต่ละวันนะเพื่อที่จะ อยู่ในหลักในเกณฑ์นะครับ คนทั่วไปก็น่าจะเป็นศีลห้านะครับเป็นต้นนะ ส่วนที่3ครับก็คือพระสงฆ์พระสงฆ์ก็คือเป็นสาวกครับนะเป็นหมู่ชนที่ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้านะและนำปฏิบัติตามพระธรรมวินัยนะและสอนผู้อื่นให้ปฏิบัติตามนะเห็นว่าพระสงฆ์ในปัจจุบันนั้นเป็นพระสงฆ์พระเถระอะไรต่างๆนะครับที่เป็นผู้นำทางศาสนาในการนำเผยแพร่ศาสนาก็ตามในพื้นที่ต่างๆในวัดต่างๆนะครับเพื่อให้ทุกคนนั้นได้ปฏิบัติตามนะเราก็ฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับแล้วก็มีพระเถระที่เราให้ความเคารพและนับถือมีความเชื่ออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนั่นเองนะครับ นั่นคือพระสงฆ์นะ ต่อไปครับเรามาดูหลักธรรมนะ การแสดงความเคารพถึงพระพุทธเจ้าก็คือการสักการะบูชานะครับ เคารพระลึกถึงนะพระพุทธคุณอยู่เสมอนะอันนี้นะก็คือเรากราบไหว้พระพุทธรูปนั่นเองพระพุทธรูปเปรียบเสมือนพระพุทธเจ้านะครับที่เป็น นะสัจจาของศาสนาพุทธนะที่เรากราบไหว้กันก็ถือว่าเป็นการสักการะให้ความเคารพนะอันนี้เป็นต้นนะครับการแสดงถึงความเคารพถึงพระธรรมครับก็คือนำหลักธรรมคำสอนเนี่ยที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกเนี่ยนำมาใช้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตนะครับมีการ ศึกษานะ พระ ไตรปิฎกนะครับเพื่อจะนำหลักธรรมหรือแนวทางนะสิ่งต่างๆเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ การแสดงถึงพระสงฆ์ก็คือแสดงความเคารพบำรุงด้วยปัจจัย4ปัจจัย4มีอะไรนะครับที่อยู่อาศัยนะครับอาหาร นะ เครื่องนุ่งห่มและก็ยานะครับปัจจัย4นะครับก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้นะผู้คนก็เป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตเช่นเดียวกับผู้นำทางศาสนาก็คือนักบวช ของเราก็คือพระสงฆ์นะครับที่นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาเผยแพร่และสืบทอดกันต่อไปเนี่ย นะเราสิ่งเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับปัจจัย4นะ ทุกคนให้ความเคารพ พระสงฆ์นะครับซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะเผยแผ่ให้ศาสนิกชนนะได้เรียนรู้นั่นเอง มาดูหลักธรรมในระดับชั้นป.3 นะครับ อันนี้เราพูดถึงความศรัทธาความศรัทธานั้นหมายถึงความเชื่อที่ประกอบด้วยนะด้วยเหตุผลคือความเชื่อด้วยประกอบด้วยเหตุผลนะมีด้วยกันนะครับ4นะศรัทธาด้วยกันก็คือกรรมศรัทธาก็คือเชื่อกรรมว่าทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วนั่นเองนะครับวิบากศรัทธาก็คือเชื่อผลของกรรม วิบากที่จะเกิดขึ้นในการกระทำก็เชื่อว่าทำเช่นไรย่อมได้เช่นนั้นคือไม่อ่านหนังสือก็ อาจจะสอบตกนั้นเป็นต้นนะกรรมสกตา ศรัทธานะครับเชื่อกรรมว่าเป็นของผู้กระทำก็คือเชื่อว่ากรรม ผู้กระทำสิ่งใดย่อมได้ผลสิ่งนั้นตอบแทนนั่นเองนะครับแล้วก็ถาคตโพธิศรัทธาก็คือเชื่อว่าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีอยู่จริงในโลกนี้นั่นคือความศรัทธานะครับซึ่งเป็นหลักธรรมที่ จะเรียนกันในระดับชั้นป.3 นะครูจะพูดแค่คร่าวๆนะครับเกี่ยวกับหลักธรรมซึ่งจะมีเยอะมากนะเราจะพูดถึงแค่ความศรัทธานะครับแล้วก็โอวาท3โอวาท3ก็หมายถึงหลักธรรมคำสอนที่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับก็คือการกระทำความดีละเว้นความชั่วและทำจิตใจให้ผ่องใสนั่นเองนะเรามาดูการไม่กระทำความชั่วคืองดเว้นการกระทำสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองนะครับในพื้นฐานของคนเราก็คือศีลห้าศีลห้านั้นก็มีปาณาติปาตาอทินนาทานา กาเมสุมิจฉาจารามุสาวาทาและก็สุราเมรยะมาชะมามาตทานาก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์นะหรือเบียดเบียนสัตว์นะครับห้ามอะไรครับลักทรัพย์หรือการลักขโมยนะหยิบของโดยไม่บอกนะ ก็กาเมสุมิจฉาจาราก็คือพักพาความรักการแยกแยกอะไรแยก เหมือน ไปขัดขวางความรักหรือการพักภาคความรักการเข้าไปมีเป็นมือที่3ในการทำให้ครอบครัวแตกแยกอะไรประมาณนี้นะครับ4ก็คือการพูด เท็จโกหกนะครับหลอกลวงเพ้อเจ้อนะ ก็ควรหลีกเลี่ยง5ก็คือของมึนเมาและสิ่งเสพติดทั้งหลายที่ทำให้สมองเรานั้นขาดสติสัมปชัญญะในการดำรงชีวิตให้เกิดอันตรายหรือในการฆ่าคนหรืออะไรคดีเยอะแยะมากมายในปัจจุบันนะครับซึ่งเกิดส่วนใหญ่ก็ นะการเสพยาบ้างอะไรบ้างเป็นต้นนะครับ 2. การทำความดีครับในโอวาท3คือการกระทำความดีการกระทำความดีก็คือการปฏิบัติตนที่ถูกต้องครับเบญจธรรมเบญจธรรมก็คือการทำสิ่งดีควรปฏิบัตินะ5ประการนะสิ่งที่ควรปฏิบัติมีอะไรบ้างมีความเมตตากรุณาครับมีความเมตตาต่อสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นสัตว์เพื่อนมนุษย์ก็ตามนะครับการประกอบอาชีพที่สุจริตก็คือไม่ ทำอะไรประกอบอาชีพที่ สังคมไม่ยอมรับนะไม่ว่าจะเป็น นะการค้าสิ่งเสพติดหรือการค้าประเวณีอะไรก็แล้วแต่ที่สังคมนั้น ไม่ให้การยอมรับว่าเป็นอาชีพที่สุจริตนะครับเราก็ควรที่ทำอาชีพที่สุจริตอย่างเดียวนะครับสำรวมในกามก็คือ สำรวมครับอยู่ในการพูดการจาอยู่ในความสุภาพอ่อนหวานนะอ่อนน้อมถ่อมตนนะพูดแต่ความจริงอันนี้ก็คือมีความซื่อสัตย์สุจริตนั่นเองนะพูดแต่ความจริงไม่โกหกมดเท็จนะมีสติในการดำรงชีวิตนี่คือการกระทำความดีนะที่ถูกต้อง นะเบญจธรรมนะมีเมตตากรุณาประกอบอาชีพสุจริตนะสำรวมในการกระทำในกามนะพูดแต่ความจริงซื่อสัตย์สุจริตมีสติสัมปชัญญะนั่นเองนะครับ และ3ครับก็คือการทำจิตใจให้ผ่องใสให้บริสุทธิ์นั่นเองก็คือการทำจิตใจให้ผ่องใสทำได้โดยไม่คิดร้ายต่อผู้อื่นก็คือหวังดีต่อผู้อื่นนั่นเองให้ความเคารพให้คำ นะแนะนำกับบุคคลที่กระทำไม่ดีให้นะสิ่งไม่ดีเราก็ควรให้คำแนะนำสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นหลักธรรมที่เราจะเรียนกันใน ระดับชั้นป .3 นะครูก็พูดถึงเกี่ยวกับความศรัทธาแล้วก็โอวาท3ส่วนใหญ่แล้วที่เป็นหัวใจสำคัญก็คือโอวาท3กระทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้ผ่องใสนั่นเองนะครับ นะ วันนี้นะครับมีงานเล็กๆน้อยๆในวันศุกร์นะครับให้นักเรียนนั้นเขียนองค์ประกอบของพระรัตนตรัยอันนี้ก็เขียนลอกนะเขียนตามครูไปได้เลยนะครับครูได้ให้ความหมายไปหมดแล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ หมายถึงอะไรก็เขียนตามครูไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะซึ่ง นะ ก็ เป็นคลิป สังคมซึ่งจะเรียนในวิชาประวัติศาสตร์ก็ให้ทุกคนนะครับ นะเราจะเรียนกันอยู่ประมาณสัก2ครั้งในวิชาประวัติศาสตร์ที่เป็นวิชาสังคมนะครับวันนี้ก็วันศุกร์นะครับก็เป็นวันสัปดาห์สุดท้ายนะขอโทษเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับก็ เดี๋ยวเป็นวันเสาร์อาทิตย์เราก็ได้พักผ่อนกันนะครับไม่ต้องมาตื่นเช้ามาเรียนอะไรเยอะแยะมากมายนะในแต่ละวันนะครับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคน